งานมอเตอร์โชว์
เออมันชื่ออะไรนะ
เอ๊ถ้าตอนนี้มีงบ สิบ ล้าน แต่ละคนจะเลือกซื้อรถอะไร
อุ้ย
เป็นไงบ้าง feeling
กูยืมมึงสักห้าล้านได้ปะ เหมือนพาลูกมาเที่ยว
สวัสดีครับวันนี้ ห้าหก on tour เออ
เทสที่สร้างกับร่างที่เป็น ของจริงเป็นไง อันนี้คือเบื้องหลังอะ อันนี้เอาจริงเลย ถ่ายจริงเลย แฮมอยู่นู่น
สวัสดีครับทุกคนวันนี้วัยรุ่นห้าหกมาอยู่ที่ไหน
งานมอเตอร์โชว์
มันชื่ออะไรนะ Bangkok International Motor Show
เอ โอ้โห ชื่อเต็มมาเลยครับ ก็เรามาดู
รถใหม่ให้พี่เทม
ดูพิตตี้มาดูพิตตี้ โอเค โอเคครับผมก็โอเคเข้าไปในงานกันดีกว่า
เออซึ่งพวกเราอ่ะชอบรถเหมือนกันหมด เราก็เลยมาดูรถกันวันนี้
มีใครดูรถรุ่นอะไรไว้เป็นพิเศษไหมครับ ของจาแฮมต้องเป็นนี่ออร่าศูนย์เจ็ดนี่เขาไปวนอยู่
เอ้ยไม่ ไม่แล้วไม่แล้ว
ส่วนผมก็มีที่ตอนนี้สนใจอยู่นะคือไม่สนไม่ได้สนใจจะซื้อนะ แต่หมายถึงแบบ ถ้ามีตังค์ก็ซื้อแต่ว่าไม่มีตังค์ก็คือ เออเป็น Jaecoo เจ หก Jaecoo เจ หกแล้วก็เป็นรถที่มันเป็นทรงกล่องอ่ะเดี๋ยว
มันคือรถอะไรวะ
insert รูป Jaecoo เจ หก แล้วก็ก็อะไรวะ น่าจะมีแล้วก็ดีพาวดีพาว เอส ศูนย์เจ็ด แล้วเขามีเพิ่งออกดีพาว เอส ศูนย์ห้า มา เดี๋ยวก็ลองดูนะครับนะ ว่าเป็นอย่างไร ครับผม
ผมชอบพอชอะ
หมายถึงว่าประเทศ
ไม่พอชอะไร
<laughs> ไอ้จังหวะได้
อยู่ที่ตรงนี้แล้ว
เชี่ยโคตรสวย สักคันไหมครับสักคันไหม
ฮะ
สักคันไหม
ไม่ที่บ้านมีแล้ว
อ๋อที่บ้านมีแล้ว
ก็เลยก็เลยไม่ได้ซื้อเพิ่ม อ๋อ
เป็นรถของเล่นในซานกูว่าแล้วไอ้เหี้ยโอ้ยเชี่ยสีโคตรดุ
โอ้ยดำได้ดำได้
ดำได้นะ อาจารย์แฮมอาการเริ่มมองแล้วครับเนี่ยนะสวยว่ะ ผมชอบรุ่นนี้ว่ะสูงหน่อยอ่ะผมชอบรุ่นนี้สวยหน่อย
โคตรชอบ
ฮะ
ผมชอบรุ่นสูงๆหน่อยคือรุ่นนี้อะไรวะ คิวแปด
ตบเลยเอ็นยู
อ่ะ
บี นะ
กี่ล้านวะสิบล้านเหรอ
มันอันนี้สี่ล้านแปด
โอ้ยโคตรหล่อว่ะแค่เปิดประตูก็หล่อละไปเข้าไปเลยเพื่อนไหนมึงอ่ะเอากล้องมึงเอาน้ำมานี่มึงเอากล้องไปบอกท่านผู้ชมว่าแบบ ข้างในเป็นยังไงบ้างอธิบายกูกดมาแล้ว
ข้างในสวยมากทุกคน นี่ฮะ
พี่พี่ไปอ่าปากซอยพี่ปากซอย
ปากซอยอ่ะน้อง โอ้โห ไอเทม
คุณผู้ชายเชิญครับเอาขาขึ้นหน่อย
เฮ้ย
เอ๊
โอ้ยห้องโดยสาร
ควาโตรด้วย
ไม่แล้วเดี๋ยวเขาจะมาถามแล้วเราอยากซื้อเปล่า
อืม
สี่จุดแปดล้าน กูยืมมึงสักห้าล้านได้ปะ
จะลองเปิดข้างหลังกันหน่อย
Sportback
ได้นะลองเปิดหลัง
แน่ น้ำนมน้ำ
นอนนะ
ขอดูบ้านท้ายหน่อยครับ <laughs> นี่อ๋อได้รถ
ตูดรถ
ยาวมาก
โอ้
แต่ถุงกองกว้าง
อุ้ยเหมือนเหมือน
ใส่ถุงก๊อฟได้ไหมครับบอกเลย
อืมเหมือนในนี่นะ
อะไร
ไม่หมายหมายถึงว่า ข้างหลังอะมันกว้างเท่ากับคันใหญ่เลยเออเอส
เอสยูวีอ่ะอ่า
ยู วี เลย
ก็ความเป็นสปอร์ตไว้ใส่ของก็ง่ายไม่ต้องกลัวดี
ได้ ไม่ไม่ไม่
อันเนี้ยไอแฮมนอนได้คนหนึ่งเลย
หืม
<laughs> แฮมนอน
แล้วจะไปนอนทำไมตรงนั้น
<laughs>
มันจะหลังกว้างจริงไม่คิดว่ากว้างขนาดนี้
เอ ห้า เท่านี้ไหมครับ
เอ ห้า จะสั้นกว่านี้นิดนึงแต่จริงๆก็ยาวลึกเหมือนกันค่ะ เอ ห้า มี All New เอ ห้า เห็นหรือยังคะไปดูหรือยัง
ยังเลยครับ
จะพาไปดู
ได้ขอบคุณมากเลยครับ
นี่อยู่ตัวด้านหน้านี้เลย
เมื่อกี้เป็นไงบ้างครับความรู้สึกข้างใน
จริงๆแบบห้องโดยสารมันกว้างมากพูดจริงมันแบบโล่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
โอ้
ก็ได้ feel แบบ
นี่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 มาแล้ว เอ ห้า เอ ห้า
มาดูตัวใหม่ดีกว่า
อืมโอ้ไฟไฟท้ายเปลี่ยนมา
ของระบบ ใช่ไฟท้ายเปลี่ยน
อืมไฟท้าย มั่วไหม
<laughs> ไม่เคยเห็นเฉยๆกันนะ ว้าว
ก็พอๆกันแต่อาจจะไม่ได้ยาวเท่าเอ
อ่า
เจ็ดครับ ลึกหน่อย
คันนี้ก็ใหญ่แล้วนะ
กูไปแบบกูไปแบบ
อันนี้เหลือที่ไว้ให้คุณผู้ชมไปติดแก๊สได้นะฮะ <laughs> ขับ เอห้า
เออมีทั้งน้ำมันทั้งไฟฟ้าทั้งแก๊ส
นะ ใช่
three in one เป็นไฮบริดเป็น
เคยมีลูกค้าถามอยู่นะว่าติดแก๊สเพิ่มได้ไหม
เออคุณดิวไงที่เขาบอกไปติดแก๊สอย่างนั้นเคยฟังมั้ย
สิบห้าบาทเนี่ย
ไม่ใช่ไฮบริดเป็นไทรบิดนะ
ใช่
ตัวนี้ภายในก็เปลี่ยนเป็นแบบเจนอ u ดี้เลยเป็นจอยาวเลย
น้ำลองเข้าไปกูถ่ายให้นะ
โอ้ my god
อุ้ยวัดอะไร
เอาแต่พวงมาลัยซ้ายอ่ะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวมึงนี่
แต่ตัวนี้จะเป็นรถที่ยืมจากเยอรมันมาค่ะตัวพวงมาลัยอยู่ด้านซ้ายอยู่เลยของจริงจะต่างกว่านี้นิดนึง
อ๋อ แล้วของจริงจะมาเมื่อไหร่
ของจริงอาจจะต้องเป็นวันเดือนที่เดือนเจ็ดค่ะกรกฎาคมตอนนี้ยังอยู่ในร้านเมียอยู่เลยค่ะ
ต้องจอง อ๋อ
แต่ของจริงอ่ะกระจกก็จะเป็นแบบว่ากราฟดูเต็มบานเลย
รถบริษัทสักคันไหมไว้ผัดกันรถบริษัท
รถบริษัทเหรอ
หย่อนรถหย่อนภาษีได้นะรถบริษัท
เดี๋ยวนะ
เทียลิสซิ่งรถหย่อนได้ถึงสามพันหกเลยนะ
เออ
YouTube เราทำเงินได้ อันนี้คันละเท่าไหร่เนี่ย
อะไรนะคะเริ่มต้นสามสามจุดสองเก้าเก้าค่ะ
อ๋อโอ้
เฮ้ย เฮ้ย
เราก็สามสองอะ
บริษัทเราก็ สามสองเหมือนกัน
ส่วนตัวผมผมจะชอบเป็นรถแบบทรง เอส ยู วี มากกว่าก็พวกแบบพวกคิว
อ๋อส่ง
ห้า คิว แปด อะไรอย่างเงี้ยนะ
ผมว่ามันขับไม่ค่อยมัน
อ่
เหรอ
เดี๋ยวไปดู
า
เออ
ตัวนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ตัวนี้ก็ตัวใหม่ เอส หก e-tron เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แรงม้าสูงถึง ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้าเลยตัวนี้ เป็น S ที่แบบเป็นรุ่น S ที่รองลงมาจาก อาร์ เอส
ใช่
ภายในคล้ายกันเลย
หวยชอบชอบก็ชอบแบบ หน้าปัดนี้มากอุ้ย
อ่า
อันนี้เป็นคอมพิวเพิ่มร้าน
แอบ อ๋อ
อ๋อกองข้าง
ใช่จะเป็นกระจกมองข้างแต่ว่ามองผ่านกล้อง
อ่า
แต่อันว่าในไทยอาจจะยังไม่เหมาะ
อันนี้ interior สวยเรามาดูอ่า
ใช่
ดูว่า เริ่มเข้ามาครับทุกคนเริ่ม
ขออนุญาตนะคะ
ครับผม
ได้แล้วก็จะมีจอฝั่งคนข้าง
คนคือสวยมากนะ
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชาย อุ้ยคุณผู้ชายรุ่นเรารูปไร้อย่างเงี้ยเหรอครับเนี่ย
ไม่เป็นไรอย่าจะเสียวเอานะครับเอ้ย เอ้ยกลิ่นของรถหรูนะทุกคน คือ interior สวยมาก
ครับเราเราจะไปไหนคะเนี่ย
Sneaker ครับ
ฮะฮะเอาไปซื้อรองเท้า ไป Zeekr นะฮะ
Zeekr ซึ่งผมผมไม่ผมไม่รู้จักพูดบอกตรง
มันเป็น เป็นแบรนด์จีนที่เขาเรียกว่าเป็นเป็น top tier นิดหน่อยถ้าเท่าที่ผมสืบเท่าที่ผมเคยศึกษามานะ
อ่า เนี่ยนะสรุปเขาขายรถหรือขายเรือ
อ่าเขาน่าจะซื้อเรือแถมรถมาก
นี่ ซึ่งมันดูดีมากๆ แต่ว่าพวกมึงอะรีวิวให้กูฟังอะแต่คือกูไม่รู้จักกูต้องถ่ายพวกมึง
อ่า
ครับทุกคนตอนนี้เราก็ย้ายมาที่ รถจีนแล้วนะครับ Zeekr นี่ Zeekr นะ ก็คือ
ใช่แล้วที่ที่นี่ sneaker ก็จะมีหลายยี่ห้อ
เอ้ ยอร่อยเลย นี่ก็จะมีหลายรุ่นนะคือถ้าใครเห็น
ซ้ำไปดิ
ไอ้ไอ้แฮมมันเดินบอกกูว่ามึงเดินไปเล่น sneaker ดิ
อ๋อจัด นะ ก็จะมีรุ่นรถตู้ก็สวยแต่ว่าเพื่อนๆจะเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวผมรอขึ้นคันนี้อยู่รุ่นอะไรวะ ว่า เอ็กซ์ ศูนย์ เจ็ด อ่ะคนดูเยอะมากทุกคนแสดงว่ามันต้องอาจจะเป็นของดี
แล้วแล้ว
เออแต่ไม่รู้เท่าไหร่นะน่าจะสองล้านกว่ากว่าป่ะถ้าเดาอ่ะถ้าสองร้อยกว่ากว่าก็ก็ซื้อ บี เอ็ม ได้อ่ะ
ตัวก็ตัวตัวเริ่มต้นอาจจะล้านกว่าๆนะ
ล้านไปไป
สวยนะสีมันสวยนะขาวดำ
เออสวยผมชอบแนวเนี้ย
Performance
มีคนต่อคิวยาวมากทุกคนก็น่าจะเป็นคิวต่อไปนะ
ภายในตัวรถมาพร้อมกับจอแสดงผล
เออระหว่างรอทำไมทำไมถึงชอบวะรู้รู้จักแบรนด์นี้ได้ไง
อี ดี Roof Screen สิบเจ็ดนิ้ว
จากก็ถ้าเกิดรถจีนเนี่ยคิดว่าแบรนด์นี้น่าจะเป็น top top แล้วมี Zeekr กับ Avatr นะที่คิดว่าแบบเป็นในโซนของพรีเมียม
หน้าจอทู พอยต์ไฟว์เคโอ แอล อี ดี ซี เอช ดี Screen
นะแต่ว่าถามราคาแล้วก็
สิบห้าจุดศูนย์ห้า
แล้วมึงรู้จักได้ไง
อ๋อไอพี่บอกนะ
หน้าจอ Full เอช ดี
เฮ้ยจะได้ได้นะ
สิบจุดสองห้านิ้ว
กูชอบ
หน้าจอเอ
ร้อยกูชมอยู่
อาร์ เอช ยู ดี
เอาแล้วครับ
Air Suspension Package หรือช่วงล่างแบบถุงลมช่วยลดแรงกระแทกที่จะเข้าสู่ห้องโดยสาร
อุ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปิด
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อนครับ
โดย
ก็คือถ้าเกิดผมซื้อรถคันใหม่เนี่ยผมก็อยาก ถอยไปเลยผมอยากได้รถที่มีแบบซันรูฟนะปกติเออชอบ
เออวันนี้ อ่า panoramic sunroof
ถ่ายถ่ายคอนเทนต์แล้วแบบแสงมันเข้าสวยอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามัน
Advanced Driving
อ๋อ
แบบ
System
แล้วแสงมันไม่ตกหัวเหรอครับ
เออ
ที่สุด
ไม่ตกไม่ตก
มั่นใจ
มั้งไม่เคยมีเหมือนกัน
มันน่าจะมันมีม่านปิดไหม
เออ
คิดว่าได้แต่ว่าเออก็โอเคแล้วแบบถ่ายไม่มันเห็นต้นไม้เห็นอะไรข้างบนท้องฟ้ามันน่าจะสวยดีนะ
เขาเปิดแอร์ให้เราอะ หรือว่ามันแบบดับเครื่องแต่ว่าเปิดแอร์ได้
น่าจะเปิดแอร์แบบถึงสมมติคุณจอดรถตากแดดร้อนๆใช่ป่ะแล้วคุณแบบไปทำธุระมาแล้วคือแบบถ้าขึ้นรถมามันร้อนเดี๋ยวพวกนี้เขาจะมีแบบเปิดแอร์ก่อนได้สั่งให้เปิด
มันสั่งเออรถไฟฟ้าส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ทำได้หมดแล้วสั่งผ่านแอปแต่รถผ่านแอปเองได้
หรอ งี้รถไฟฟ้าก็ดีหมดก็ไปซื้อสักขบวนนี่
เออเขาจะแบบ
ฮะ
ซื้อรถไฟฟ้าสักขบวน
เออว่ะเออจะได้นั่งเป็นหมอชิด
เออ
โอเคแค่นี้แหละคนอื่นเขารอก่อน
โอเคครับ
รู้ยังครับทำไมคนต่อแถวนานนะ
ฮะ
กูเนี่ย
กูพูดนาน
ก็แวะมาดู บี เอ็ม นะครับจันปอเขาชอบนะ
นะครับถึง บี เอ็ม บี เอ็ม แล้วครับ
เป็นเรื่องง่าย
บี เอ็ม นะ ถ้าผมมีตังค์นะ ผมก็คงซื้อ X เอ็กซ์ วัน ก่อนถือว่าเป็นอะไรที่พอดีนะ
คือ ต้องกดต้องกด option จักรยานไหมฮะ
option นะครับทุกคนนะ
ไอ option จักรยาน
และคันที่เราจะมาดูนะครับ
ก็คือ
คือคันโนนะครับ
ตอนนี้
กัน
นี่แหละ
อ่า
รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ข้างในมันก็คล้ายๆกันเยอะหมายถึงว่า
จริงรีวิวจากผู้ใช้จริง
หมายถึงว่า บี เอ็ม รุ่นใหม่อ่ะข้างในก็จะเป็นแบบหน้าจอยาวๆอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งคนก็นิยมนะคนก็ชอบอ่ะชอบที่แบบว่ากระจก มันเป็น feel แบบเหมือนอวกาศอ่ะเหมือนนั่ง
เออ เออ
มันก็จะแบบ
อ่า
หน้าจอใหญ่ๆอะไรเงี้ย ซึ่ง
ชอบ ชอบช่วงหน้าใหญ่ๆใช่ไหมครับ
อืม <laughs> ผมว่าผมว่าในในถนนทุกวันเนี่ยมันมี
อ่า
บี เอ็ม ออกมาเยอะมากๆคือคนมันนิยมอยู่แล้วเพราะเขาไม่ต้องขายอะไรเยอะอ่ะใช่ปะ
อ่า อ่า อ่า
ก็เลย อาจจะไม่ได้ว้าวเวลาเวลามาดูอย่างเงี้ยมันแบบโอ้โหโฉมใหม่ที่เด็ดสวยสุดเพราะว่ามันมีคนซื้อแล้วแล้วมันก็มีคนเขามาขับแล้วไง
เออ อ่า
เออ
จริง
ถ้าเขาเปลี่ยน
อ๋อ
หายปวด
ถ้าเขาเปลี่ยนโฉมวันนี้เลยก็แบบโอ้ว้าว
คัดไป
แค่นั้นแหละ รอรอมันอย่าง
แต่มองเห็นจากข้างนอกรู้สึกแคบนะ
เออ
จ๋า
รู้สึกแค่กว่าได้กินเหมือนกัน
เออรู้สึกเออคนคนเป็นที่หน้าคนขับมันรู้สึกแคบ
นี
เอาละค่รับนี่ครับ
ผู้ชายที่ชอบรถครอบครัวฮะ
ก็เป็นไงฮะสัมผัสการนั่ง
ไม่ได้ยิน
ขอถอยบอร์ดนิดนึงครับ
อ๋อ Hey Siri
<laughs>
Siri เอง สวัสดีคุณเคม
feel เป็นไงอ่ะ
อ่า
feel ดีนะชอบพวงมาลัยนะคิดว่า
แต่คนแถวหลังน่าจะถ้าเกินร้อยร้อยเจ็ดสิบน่าจะนั่งไม่ได้นะพี่เพชรนั่งเฮส
อ๋อแต่ถ้าเกิดเวลาหันหันกลับไปรู้สึกว่ามันแคบนิดนึงถ้าเกิดอยากให้ครอบครัวเรานั่งสบายๆ
อ๋อ เพราะมันมันขาดมันมันควรจะมีไอ้
legroom legroom นะ
pano panoramic sunroof เพื่อให้ห้องดูกว้างถ้าเกิดว่าจะทำแคบอ่ะ
อ๋อ ไอ้เหี้ยไม่มี
เออไม่มี
นี้ด้วยไม่ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่านไม่ผ่านโอ้โห
หมายถึงว่ามันไม่ได้ชอบเองคือคนชอบคนชอบก็ผ่าน
ผมผมผม ผมผมผมชอบไอ้ซันรูฟผมชอบซันรูฟ
ค่อนข้าง อ่าค่อนข้างครับ
แล้วพวงมาลัยรู้
อ๋อแต่มัน multifunction แต่ก็ไม่ดูไม่ได้ multi ขนาดนั้น
โอ้ยเหี้ยโทรศัพท์กูเกือบให้เขาแล้ว
<laughs> แล้วผม อันนี้มันจะยื่นออกมาเอ้ยมันไอ้
ไม่ใช่โทรศัพท์มึงเหรอ
โอ้
อ่ะแล้วที่ถ่ายอยู่เนี่ย
เออกู
อ๋อเหรอ
ผมผมอยากได้ซันรูฟนะพูดตรงๆเออ
อ๋อ ก็ซื้ออย่างนี้แล้วก็ไปเจาะ
เขาได้เปิดถ้าตอนนี้มีงบสิบล้านแต่ละคนจะเลือกซื้อรถอะไร
สิบล้านพอไหมไม่น่าพอ
<laughs> ถ้าเกิดให้แค่สิบล้าน
ไปแค่สิบล้านโอเคแล้วเดินขอเดินนั้นเดี๋ยวพวกเราไปเดินดูกันก่อน
คือแบบไม่ต้องประหยัดไม่ต้องติดอะไรงบสิบล้านต้องใช้ให้หมด
เออห้าสิบล้านวันวันนี้เราอยากจะซื้อรถอะไร
สำหรับผมน่าจะเป็น Porsche Cayenne
อ่า
ผมผมชอบทรงนั้นอยู่แล้วเอา
เออ Cayman Turbo พอปะวะ
<laughs>
Cayman Turbo Turbo Cayman ถ้า Cayman ปกติพอแต่ Cayman Turbo ไม่แน่ใจ
ขอขอดูพอดก่อนแล้วกันนะตัดสินใจไม่ได้
อ่าขอดูราคา
อ่าโอเคโอเค
เพราะว่าเพราะ
ขอดูราคาพอก่อน
เออ
ว่าคันที่มันชอบก็คือเก้าหนึ่งอ่ะมันเลย
เออเลยอยู่แล้ว
มันเลยสิบล้าน
อ๋อเหรอเข้าหนึ่งเลยเหรอ
เลยอยู่แล้วเออเลยเลย
สิบสองล้านแล้วตอนเนี้ย แต่ไม่งั้นก็เดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกันถ้าถ้าตอนนี้ยังเลือกไม่ได้อาจจะต้องเลือก A A A เจ็ด
อ่าเจ็ดนะ โอเค เรากำลังจะไปรถที่จานแฮมเลงไว้นะออร่าศูนย์เจ็ดนะ ไป Let's go.
อุ้ยสีนี้ด้วยปะสีนี้ที่อยากได้ปะ ไม่ใช่อ่ะ
ไม่เอาจริงไม่อยากได้สักสีเลยแล้วก็ไป wrap เอาดีกว่า
แล้วว่าคือไปเปลี่ยนสีเองอะนะ
มันจะมีสามสีมันจะมีขาวมีเทานี้แล้วก็มีสีม่วง
เอาไปลองดูลองดูอันนี้สีอะไรวะกูตามมาสี
ๆสีเทาเทา
อ๋อทำไมเทามันออกแบบ
มัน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 มีชื่อ
เขียวเขียวหรืออะไรวะ
เออมันมันมันเทาแบบเทาเนื้อเนื้อ โอเคจะดูคันนี้เหรอ
รถสูงนี้ถ้าเกิดเด็กขึ้นมันจะขึ้นไงวะ
เออนั่นดิ
เฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ย เอาแล้ว
ผมชอบบอกผมชอบ interior สีนี้ว่ะแบบขาวตัดแบบ
เอาแล้วสั่งสิริปิดรถ
น้ำเงิน เอเจ close the door
โอ้โห อุ้ยทำไมระบบไฟฟ้ามันกระตุกกระตุก
เต็ม
<laughs>
เออโคตรชอบ interior เลยเหรอ
จริงเหรอ
สีอะชอบสีนี้มาก
อันนี้ว่างยัง
เฮ้ยเชี่ยชอบสัตว์รุ่นเลยเนี่ย
แต่นี่สีสวย
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่เทพได้เป้าหมายใหม่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยขอดูขอดู
เฮ้ยสองล้าน
ขอดูหน้าตาข้างหน้าก่อน
นี่ให้นั่งอีก
นี่ ข้างหน้าไม่หล่อ
เออ
เฮ้ยเบาๆหน่อยเพื่อน
หน้าเหมือน
หน้าไม่หล่อเหมือนกันนะ
ไปพาเดี๋ยวพาไปคลินิกก่อน
<laughs>
นี่
ราคาไหนก็เลือกได้
ถ้าภายในสีเทาเลือกได้ครับผมแนะนำถ้าจะเอาไป wrap อะครับผมเลือกสีเทาดีกว่าเพราะว่าภายในอ่ะพี่เลือกได้ว่าจะเอา
เป็นไงบ้าง feeling feeling เป็นไงอะไรไง
อืม
ไงลองดูเลย
เจเจ
เป็นไง
ไม่คุย
describe หน่อย describe feeling หน่อย
เออก็
อันนี้เท่าไหร่
ฮะเท่าไหร่พาไปไหนเนาะ
เออเนี่ยไป เอกมัย
ไปเอกมัยอ่าสี่ สี่ร้อย สี่วันไปถึงเลย <laughs> ไม่ออก ก็ feeling ก็รู้สึกว่าไอ้สีน้ำตาลมันสวยดีแต่ว่า
มันเขาเรียกสีแบบสีชาเย็นป่ะใช่ป่าวะ
อ่ามันสีเออก็สีก็สีสีน้ำตาลนะ
ไม่ เออ
น้ำตาลใช่ใช่ใช่เย็นหน่อย แต่ปัญหาคือมันจะอ่าจนหาที่ผมเป็นผิวหนังว่ายังไงมันปรับไม่ได้ปรับทุกอย่างมันหมดจอเลยแค่นั้น
อ๋อ
อ่า
อ๋อแต่ก็มีซันรูฟแต่แค่ไม่ได้เปิดได้นะ
ไม่เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ด้วย
อ๋ออ๋อแต่แค่นี้ก็โอเคนะ
ไม่ได้รู้มัน
เออมันเป็นมันมันเปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ปิดไม่ได้มันไม่มีฟิล์มมาปิดด้วยก็คือร้อน
แค่กัน เวลาฝนตกเราก็จะน่ากลัว
อ๋อ
ฝนตกเนี่ย
เออเออเออ
เออ
เห็นนะ
เฮ้ยวันเกิดมึงผ่านไปแล้วฮะ
อ่า
ยังใกล้ถึงแล้วเพื่อน
<laughs> อาจารย์แคมผ่านไปแล้วว่าโถว่าจะซื้อให้ซะหน่อยกันนี้
มีมีเวลามีเวลาของกู
ฮะ
มีเวลาอยู่มีเวลาอยู่
มีเวลา อันนี้เดี๋ยวเจอเป็นนามบริษัทนะ
นี่อันนี้ฮะอันนี้ฮะนี่งบสิบล้านผมว่าจะเป็นคันนี้
นี่กี่ล้าน
เจ็ดตอนนี้เจ็ด
อันนี้เจ็ดล้านสอง
แต่ดูถ้าต้องเทอร์โบมันอาจจะแพงกว่านี้แต่ไม่รู้ว่าเกินสิบล้านไหม
ไอ้เหี้ยหล่อสัตว์เลยเนี่ย
รอรออันนี้คือ
ขี่กระโดดใส่เลยอะ
มันจะมีมันจะมีแถวเดียวจะต่างในวันวันนะฮะอ่าเดี๋ยว ก็คือจะมีแถวเดียวไม่มี drop seat แล้วก็เป็นเครื่องวางกลาง
ไอ้เหี้ยเซนเซอร์เซนเซอร์ จัด เออสวยว่ะ
อ่ะเป็นไงฮะ มานั่งรถในฝันอื้อหือเหงื่อตกเลย
ที่สุดมึงเข้าใจคำว่าที่สุด
อันนี้เทสก่อนนะ
อ่า
แต่ส่วนตัวผมชอบสีขาวนะแต่ว่าแค่สีดำมันคือแบบโอ้โหไอ้เหี้ยชาตินี้กูจะได้ไหม
ได้เพื่อนได้
อื
เป็น inspiration นะครับ
มอ่ะ คลิปตอนวันพูดถึงเรื่องครอบครัวได้ลืมๆไปแล้ว
ลืมแล้วกูลืมหมดแล้ว
มีลงมีลูกช่างแม่งแล้ว
แม่งแล้วกูเอารถก่อนนะ
เมื่อเมื่อกลางวันพูดอยู่ว่าเออถ้าเราเลือกก่อนเนี่ยรถก็ยังไม่ต้องจำเป็น
อ่า
แล้วตอนนี้ เงี้ยโบกมือแล้ว
ตอนนี้เออ
อย่ารูปเยอะเพื่อนเดี๋ยวเจอเลข
โอ้ ยอดครับทุกคนนะ
เอาละ
อาจจะเลือกรถก่อนว่ารถเนี่ยมันไม่หักหลังเรานะไม่แบบ
เออ
เอา
เอ้ยลูกรักช่างแม่ง
เอา
แต่ว่าผมชอบสีขาวนะแล้วก็สีขาวในรุ่นนี้กำลังมาแรงหมายถึงอันนี้ไฟฟ้าป่ะ
น่าจะ น่าจะเราดูจากล้อล้อเพราะล้อรถไฟฟ้าล้อจะประมาณนี้
ยอด
มั้งเดา
ห้าเองป่ะ
เออใช่ใช่รถไฟฟ้า
นี่กี่ล้านวะ
แปด
แปดป่ะ อ๋อลืมบอกไปนี่อันนี้ถ้าเกิดเมื่อกี้ที่ถามมาว่างบสิบล้านก็จะเป็น
นี่หกล้านสามเอง
คือครับบอก
มึงมันมี option ให้มึงกดอีกเยอะ มึงไม่ต้องคิด
หกล้านเองเหรอ
มัน
พูดเหมือนมี
มันมันมี option ดิ
ตัวตัวนี้ห้าแต่ว่ามันดูดูเล็กลงเยอะกว่า
ไม่มันก็ราคามันเล็กลง
ไม่เวลาเวลาเราไปห้างหรูๆมาพันก็จะจอดไม่ได้
แต่ บางบางห้างบางห้าง
ก็ต้องไปจอดข้างแจ๊สอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ยี่เราเราบูลลี่แจ๊สเราไม่ได้บูลลี่แจ๊สนะเราก็ไปจอดกันธรรมดา
อ่า เอ้ยแจ๊คก็สวย
แจ๊สแต่งแพงกว่า
อ่า
สวย
วีแปด
เปิดแล้วจะแอบเปิดรถ
คือตัวชอบวีหกก็
ถ้าเกิดแบบรถอะไรก็ได้งบไม่จำกัดอะไรเงี้ยเพราะว่าจะดูเป็น G Class ครับ
อืม
คือผมชอบตรงนี้มันดูแบบดู strong ดูแข็งแรงแต่ว่าไม่เอาสีนี้อาจจะเอาสีดำไม่ก็สีขาว
สีดำสวยมาก
จริงจริงอ่ะ
สีขาวก็สวย
ไม่บังเลย นี่รถ ตรงนี้สวยนะแต่ล้อแม่งเหมือนสิบล้อเลยอ่ะเนี่ย
ใช่ไหม อ๋อไม่มันมีล้อสองแบบนี่
เขา เขาเขาตำหนิ
มันเลือกได้มันเลือกได้
มันเลือกได้
เขาตำหนิ
มึงเลือกไม่ได้ก็ไปเปลี่ยนได้ก็ไปแต่
<laughs> มีตังค์อีกมึงจะซื้ออันนี้เนี่ยซื้อล้ออีกไม่ใช่เท่าไหร่อ่ะ
อ่า
ถ้ามึงเปลี่ยนแล้วกูขอร้อง
ขอล้อมึงหน่อย
ไปดูก็คนละตัว พวงมาลัยเบนซ์ถ้าเทียบกับถ้าถ้าเทียบพวงมาลัยเบนซ์กับ
<laughs> มันดูเงาเงากว่านะ
บี เอ็ม ผมว่าผมน่าชอบเบนซ์นะแต่ว่าถ้าดีไซน์ตัว
อ่า
เอ็กซ์ วัน เทียบกับ จี แอล เอ สองร้อย ฉันชอบ X ดีไซน์ เอ็กซ์ วัน มากกว่า มีความแบบคลาสสิกเลย motivation นะ การหาเงินต่อทุกคนลุย
เหมือนกูมาผิดที่เลยเหมือนพาลูกมาเที่ยว
ฮะ
มึงเหมือนพาลูกมาเที่ยวอ่ะแม่
ความ
มาดิ
ความฝันพี่แกเยอะจริง
แม่ง
ตัดมาที่ความเป็นจริงครับเรา
ๆ
ไม่รู้
ลงมาด่าลงมาด่า
ไม่รู้วันหนึ่งแม่งนอนกี่รอบเนี่ย ฝันเป็นสิบฝันเป็นสิบคันแล้วเนี่ย
อุ้ย จีคาร์ดไม่ออกวาต้า
ที่เดินมามันฝันเป็นสิบคันแล้วเนี่ยไม่รู้ฝันวันหนึ่งกี่รอบ
โอเคนะครับมาแล้วครับ
มาแล้วความฝันที่แปด
มาแล้วครับยังไงครับความฝัน
พวงมาลัยทำแบบอะไรวะพวงมาลัยคล้ายๆ
พวงมาลัย
Zeekr เลย
เอ่อ
นี่นะ
ไม่
มีละ
อืม
ข้างหลังแต่ข้างหลังเหมือนจะกว้างกว่า เอส วัน
แต่มี passenger monitor
ก็ถือว่า มันในวาจาของเขาเป็นบอก
อืม ครับ แต่ข้อดีของรุ่นนี้ก็คืออะไร อันนี้
คือไอ้ซันรูฟมันมาถึงข้างหน้าเลยไงแสงมัน
ไม่แต่มันปิดมันไม่ปิดไม่ได้นะ
เออ
เออเหมือนเออไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ตอนนี้รถสมัยนี้เป็นไอ้กล้องเป็นไอ้กระจกมองหลังเป็นเป็นจอหมดแล้วนี่นะ
น่าจะ เออ ใช่แล้วพวงมาลัยกับเฉย
พวงมาลัยทัชชิ่ง
ๆต้องลองดูรุ่นที่มันเอ่อสีขาวที่เหลือสีขาวที่ผมเห็นเป็นคลิปสวยแต่ว่าน่าจะดูสีนี้รู้สึก
เออ อ๋อ แต่ไอ้ตรงลำอันนี้คือลำโพงปะ อันนี้ลำโพงใช่ไหม
น่าใช่
เออแต่ลำโพงเท่นะ
ยังยังยัง
ยังไม่ยังไม่โดนยังไม่โดน
อย่าไปนั่งคันนั้นเลย
โอ้สะอาดเลย
สะอาดเหลือเกิน <laughs> ขับเป็นสิบคน นี่น่าจะเป็นคันที่คนดูเยอะที่สุดในงาน หนึ่งในนั้นคือเพื่อนผม
นี่
ลูกชาย
ผู้ชายผู้มีความฝัน
มันได้คือของเล่นอ่ะ
เนี่ยของเล่นคันเป็นของเล่นอันเป็นล้านนะ
อันนี้ไม่ อันนี้ที่บอกว่า
ใช่
เฮ้ย
ยังไงเพื่อน
มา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 สามคนเลย
สามคนเลยเหรอ
นี่ ที่ชาร์จตรงนี้มีแอร์ข้างหลังเทียบไปได้ปะ ลอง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 เอ็นหน่อย
รถ
เอ็น
ถ้ารถมันรองรับเราสามคนตรงนี้ได้ปะ
ไงเปิดไงวะเอ็น
อ่า โอ้เป็นนะเพื่อน ยังไงวะ
เอ็นเปิดไงวะ
ไอ้บอกเอ็นเอ็นบอกไงวะ
ตัวดี ตัวดีนะ
ตัวนี้
ตัวนี้เออโอ้โหใช่ด้วยตรงนี้ไว้ปั๊บแน่เลย
ไม่รู้ว่ะ <laughs> คำถามมึงยากจังวะ
อ่าแต่ว่าแสงมันน่าจะเข้าอยู่ถ้าเกิดถ่าย
อืม เบียดเบียนนะหรือเปล่าวะ
เย็นเลยคู่คู่ตัวใหญ่นี่ขนาดจะบอกไปถาม ก็นั่งเออได้ สีเบาะโอเคนะ
นะสำหรับ driver seat อันนี้
เอาแล้วเอาแล้ว
แค่ไปไหม
นี่โอเคแล้วอันนี้โอเคแล้ว เยี่ยมได้
เฮ้ย
ไม่มาลื่น
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเร็วได้วะ
เฮ้ย
เดี๋ยวออร่ากูดิฟ
โคเกียวว่างโคเกียวว่าง
อ๋อ
แต่ล้อแต่ล้อมันเลี้ยวอยู่นะ
แต่รอรอเร็วนะรอเร็วตั้งเลย
ล้อมันเลี้ยวตาม
ลงยังอ่ะ
ฮะ
ตรงแล้ว
ตรงนั้นตรงนั้น
แล้วนี่ดีกว่า เก่าแล้ว
ถูกยังถูกใจปะ
นี่สวยอยู่
มีปุ่ม information อยู่ตรงนี้นะฮะถ้าเกิดอยากได้ทราบข้อมูลอะไรให้กดตรงนี้เอา เอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วมีการเก็บภาพนะฮะ
เออเก็บ
มีการเก็บภาพแล้วนะความฝันชิ้นต่อไป
อืม
กูไปยืมรถมึงขับดีกว่าดูจากทรงแล้ว มึงตั้งใจหาทำงานอ่ะ เดี๋ยวกูไปนั่งรถมึงดีกว่า
โอเคครับอะไรนะฮะ
ความฝัน Multiverse จีนนะครับเดี๋ยวมันจะย้ายจากเยอรมันมาจีนก่อน
อ่าโอ้โห
คือผมชอบรุ่นนี้มากนะ Sierra Six กับ exterior สวยมาก Interior ก็สวยแต่ยกเว้นอย่างเดียวเบาะ ไม่ชอบสีเบาะอันนี้ทุกคน
อืม
ไม่ชอบสีเบาะจริงๆอ่ะเออเคยมาลองตั้งแต่ปีที่แล้วนะตั้งแต่มอเตอร์โชว์ปีที่แล้วก็ไม่ชอบเบาะนะไม่แน่ใจว่ามันจะแบบเอาไปทำเบาะเองได้หรือเปล่าเพราะว่าเออที่เหลือที่คือชอบมากไอ้ถ่ายฟุตเทจหน่อย
ฮะ
แต่แบบบอกให้กูกูจะไงนะ
อ๋อ
เออ เออ รุ่นนี้พ่อป๊าอาจารย์แฮมก็ขับอยู่นะครับ
อ่า
ก็เลยเออมันน่าจะดีแหละเพราะอาจารย์แฮมก็ซื้อนะ
น่าดีแหละ ประหยัดประหยัด
เออประหยัด โอเคตอนนี้กูประหยัดก่อน
<laughs>
เอาพวงมาลัยหาย
เออรุ่นนี้เขาเริ่มทำพวงมาลัยมา <laughs> อ๋ออ๋อฝั่งนู้นให้ยังยังไม่ยังไม่แปลงมา
พี่อันนี้ดูไฮเทคดูดิ
โอ้โหเออเหมือนแบบเหมือนคู่เครื่องบินเลยเออ
เออ
อ่าคือจอโอ้โหจอกว้างกว้าง
เออเขาเขาปรับเขาปรับเบาะอันนี้อยู่นวดเบาะ
อ๋อนี่นวดอยู่เหรอ
เออมันแบบ
โอ้ปกติไม่ค่อยนวดอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
ปกตินวดยืด นะ โอเคแต่สีสวยสีเบาะสวย
อ๋อ
แต่ว่าเอ้ยอันนี้คือเขาปิดอยู่ใช่ปะหรือว่าอะไรวะ
เอาไปดูจะเปิดเปิดนั่นได้กดตรงนู้น
นี่เหรอ
ไออันซ้ายอันซ้าย
นี่เหรอ
ดัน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 ไปข้างหลังดันไปข้างหลัง
อ่า
อ่า เอาออกแม่งเปิดทั้งอันเลย <laughs> ขอโทษ เออ
โอเคโอเค เป็นสัตว์เลย
โอเคครับอืมขายแค่พวงมาลัยอย่างเดียว
เออ แต่ว่า ถ้าดูข้างหน้าข้างหน้าไม่แน่ใจว่า ข้างหน้าดิสแต่ไม่สูงกว่าเยอะนะ
อ่าสูงสูงจัดเลย
สูงกว่าเจอู
ข้างหน้าเท่ไหม
ข้างหน้ายังไม่โดนว่ะ
อ่า
ข้างหน้ายังไม่โดน ยังยังหล่อไม่พอ
มึงดูที่เขานั่งข้างๆมึงเลย
ฮะ
เขาแต่งตัวโคตรเท่
ไอ้นี่คนเนี้ยเหรอ
โอ้ยอย่าชี้ดิ
นี่มันจานแฮมตอนแก่
เท่เลย
จานแฮมตอนแก่แค่ชัดก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปมา vlog Motor Expo นะทุกคนก็ เป็นคลิปชิวๆนะบ้าๆบอๆคุยไปเรื่อยนะก็ นะ ก็ดูมันๆอย่าไปคิดมาก
มันเป็นคลิปแบบ พาพวกมึงมาเที่ยว
เออ
แล้วก็พากูมาดูพอร์ช พามึงมาดูรถทุกยี่ห้อที่มึงชอบนี่มึงมา
เออ
ความฝัน
มาต่อเติมความฝันให้เทมกับแฮมเนี่ย
ความฝันของผม นะก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับใครอยากให้ไป vlog หรือว่าให้ทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์มาได้เสมอนะ นะโอเค
วันนี้ลาไปก่อน
บายบายครับวัยรุ่นฮกบายบาย
ซับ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 เจอกัน อี พี ต่อไป